โอ้ย แขนมันก็หนักเนาะโอ้ย
พี่ ท่านแม่บอกว่ายกไอ้เจ้านั่นจากนั้นก็ไปวิ่ง
ลำบากลำบน
ดื่มยาที่ตัวเองปรุงก็จะผอมได้จริงเหรอ
โอ้ย แขนก็หนักแล้วยกไอ้นี่อีก
ข้าก็ไม่รู้แต่เหมือนนางจะผอมลง
โอ้ยไม่ไหว โอ้ยเหนื่อย หอบหายใจไม่ทัน โอ้ย
ท่านแม่ยาของท่าน
เป็นไง แม่ผอมลงบ้างไหมฮะ
เหมือนว่าจะผอมลงไปนิดหน่อย
ดูเหมือนต้องเพิ่มปริมาณยาแล้วล่ะ
ท่านแม่ยามาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยทันใจจริงๆโอ๊ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงแม่ผอมหรือยัง
ผอมแล้วผอมแล้วท่านแม่ผอมแล้วจริงๆ
ฮะก็เท่านั้นแหละ
ท่านอ๋องดีจริงๆกำลังภายในฟื้นฟูแล้ว
ยังฟื้นฟูไม่หมด นางบอกว่าอีก2 เดือนถึงจะดึงออกมาได้ จริงสิแล้วนางล่ะ เดือนนี้ไม่เจอนางเลยยาก็ยังให้ผิงเอ๋อมาส่ง วันนี้วันเกิดเสด็จพ่อไม่รู้ว่านางมัวทำอะไร
จะว่าไปก็แปลกในเรือนของพระชายามีเสียงแปลกๆออกมาทั้งเดือนแถมความสัมพันธ์กับรัชทายาทน้อยกับท่านหญิงเล็กก็ดูก้าวหน้า
น่าสนใจรู้ว่าข้าไม่ชอบเด็ก2 คนนั้นยังไม่ให้มาเข้าใกล้ข้านี่สายมากแล้วเราต้องเข้าวังอีกไปเตรียมชุดพระชายาข้าจะเอาไปให้นางเอง
หยุดนะ
ไร้มารยาทข้าเป็นพ่อของเจ้า
นางห้ามไม่ให้พวกท่านเข้าไป
เจ้าไม่กลัวข้าเลย
อย่างมากท่านพ่อก็แค่เอาชีวิตข้าเสวียนหยวนผิงครึ่งชีวิตเป็นของท่านพ่อถ้าอยากจะเอาท่านพ่อเอาไปได้ตลอดเวลา
หนานเซี่ยเวยคงสอนหลักการบิดเบือนนี้ให้เขา เจ้า6 ขวบแล้วชุดนี้เล็กเกินไป
นี่ท่านพ่อกำลังเป็นห่วงข้า ท่านพ่อลูก7 ขวบแล้ว
7 ขวบแล้ว เอาละ อย่าขยับนะ
ท่านพ่อบ้าปล่อยพี่เดี๋ยวนี้นะปล่อยพี่ข้านะ
เอาละเป็นข้าที่ต้องขอโทษเป็นความผิดของข้า แม่ของพวกเจ้าล่ะ
ท่านพ่อท่านต้องจำท่านแม่ไม่ได้แน่ๆ
ฮะ
ข้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความงามของข้าทำท่านตาบอดได้ไปเถอะ
ท่านอ๋องสายมากแล้ว
ผอมแล้วจริงๆแต่เหมือนชุดเดิมจะไม่เหมาะเฉินซาน
ท่านอ๋อง
ไป เอาชุดกระโปรงปีกนางฟ้าบรรณาการของเปอร์เซียมา
พะยะค่ะ
ว้าว สมเป็นของบรรณาการของเปอร์เซีย งดงามมาก
เปอร์เซียส่งมาให้2 ชุดอีกชุดอยู่ที่ฮองเฮา
อุ๊ยนี่ จะทำอะไร
จะช่วยเจ้าเปลี่ยนเสื้อเป็นวาสนาของเจ้า
ขอบใจท่านมาก ไอ้บ้ากาม
ท่านพ่อท่านถูกไล่ออกมาเหรอ
ท่านพ่อน้องยังเป็นเด็กอยู่อย่าคิดเล็กคิดน้อยกับนางเลย
นั่นอะไรเฉินซานเตรียมรถ คืนนี้เด็ก2 คนจะไปงานเลี้ยงกับข้า
พะยะค่ะ
ท่านพ่อให้ข้ากับน้องไปวังหลวงเพราะว่าท่านแม่เหรอ
มาถึงโลกนี้ยังไม่เคยไปดูข้างนอกคิดไม่ถึงว่าจะเจริญมาก
ดูสิเป็นอนุของบ้านไหนนะถึงได้งดงามเช่นนี้
นี่มันรถม้าของอ๋องหมิงหรือเป็นอนุคนใหม่
ผู้ตายจริงผู้หญิงที่งามเช่นนี้ถ้าได้นอนได้สักคืนถึงตายก็ยอม
เฉินซาน
อย่าเอา
ท่านอย่าดึงดูดความสนใจแบบนี้ได้ไหม
ทำไมดูดีขึ้นจะไม่ให้คนอื่นมองหรือไง
แต่เจ้าคือพระชายา สวมผ้าคลุมหน้ารักษามารยาท
ไม่ใส่ ใครจะรู้ว่าท่านเอามาจากอนุคนไหน ไม่แน่อาจเป็นของหนานโหรเอ๋อ
พระชายาท่านสวมเถอะท่านอ๋องสั่งให้ข้าน้อยไปซื้อให้ท่าน
ไม่มีกลิ่นแป้งเป็นของใหม่ ใส่ก็ใส่แล้วกัน คงไม่ใช่จะให้น้องโหรเอ๋อหรอกนะ หากน้องโหรเอ๋อรู้เข้าแล้วก็ จะเสียใจมากนะ
เจ้าไม่พูดใครก็ไม่ว่าเป็นไม่
อุ้ยข้าหวังดีต่อท่านคิดดูสิท่านกับโหรเอ๋อต้องตัวติดกันสิถึงจะถูกไม่งั้นแล้วก็ว้าย อุ้ยอุ้ย เกือบไปละ
จากคำพูดของเจ้า หรือว่าอยากโผเข้ากอง
อุ้ยคิดซะดูดีเลย เต้นเต้นเต้นอยู่นั่นแหละรู้แต่จะเต้นมีอะไรน่าเต้นกัน ก็แค่จุ๊บเดียวก็แค่ผู้ชายที่หน้าตาดีนิดเดียวเอง
แปลกมากข้าไม่เคยใจเต้นกับผู้หญิงคนไหนแต่ไม่เจอนานเสียไว้ใจถึงเต้นผิดปกติหรือว่าเพราะป่วย
นี่มันอะไรกัน
คุณหนูลองดูสินั่นรถม้าของท่านอ๋อง
ท่านพ่อรถม้าของท่านอ๋อง
เจ้าเอะอะโวยวายทำไมกันไม่สงบเสงี่ยมเลย
ทราบแล้วเจ้าค่ะท่านพ่อ
ข้าไปสืบมาแล้วละบนรถม้าของท่านอ๋องหมิงไม่มียายอ้วนอยู่แปลว่าที่เจ้าไม่ได้อยู่บนรถม้า วันนี้พองานเลี้ยงวันเกิดของฝ่าบาทจบข้าจะขอให้ฝ่าบาทพระราชทานสมรสให้เจ้าสอง
ท่านพ่อพระราชทานสมรสตอนนี้ข้าก็เป็นได้เพียงชายารองข้าไม่เอาข้าจะเป็นชายาเอกหนานเซี่ยวเวยทำร้ายเฉียวชุยนอนบนเตียงมาเดือนเศษข้าอั้นความโกรธนี้ไม่ได้
พอแล้ว ท่านอ๋องก็แค่โบยนางไม่ได้ฆ่าเฉียวชุยถือว่าเมตตาแล้วแสดงว่าเขายังมีเจ้าอยู่ในใจ แค่เจ้ากุมหัวใจท่านอ๋องได้หนานเสี่ยเวยก็ใช้ลูกเล่นอะไรไม่ได้ ในงานเลี้ยงวันเกิดฝ่าบาทวันนี้เจ้าจะต้องแสดงความงดงาม
วางใจเถอะท่านพ่อฝีมือดีดพิณของข้าดีที่สุดในแคว้นแล้ว แถมข้ายังดึงองค์หญิงมาด้วยองค์หญิงก็จะช่วยพูดแทนข้า
เช่นนี้ก็ดี คนขององค์หญิงเพียงใช้ให้ดีก็จะเป็นอาวุธที่ดีมาก เจ้าห้ามผิดใจกันเด็ดขาด
นี่ใครกัน ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อน ไงถึงอยู่บนรถของท่านอ๋องล่ะ
ท่านอ๋องถึงวังหลวงแล้ว
มา เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโดนตัวข้าข้าลงเองได้
นานเซี่ยเวย อย่าลืมที่นี่ที่ไหน หากมีผู้อื่นเห็นข้าจะเอาหน้าไปไว้ไหน
มีคนเหรออยู่ไหนทำไมข้าไม่เห็นเลยแด่ ไปกัน เด็กนี่เดือนหนึ่งแล้วยังไม่สนิทอีกไปได้แล้วเข้าวังแล้ว <laughs> ว้าวนี่คือวังหลวงมีของมีค่ามากมายอุชาก่อนแอบจิกสัก2 ชิ้นข้าก็จะรวยแล้วเย้
เดินช้าๆหน่อย
<laughs> ไปเร็ว
ท่านไม่รู้สึกเลยว่าพระชายาแบบนี้สดใสมากเลย
ที่นี่วังหลวงจะเป็นแบบนี้ได้ไง หากเสด็จพ่อเห็นเข้าต้องถูกตำหนิเป็นแน่
เอ๊ะช้าก่อนโรเอ๋ออย่าใจร้อนกับการจัดการผู้ชายตอนนี้เจ้าไปหาองค์หญิงคิดหาวิธีให้องค์หญิงอย่าทำตัวเด่นเปิดโอกาสให้เจ้า
ทราบแล้วเจ้าค่ะท่านพ่อ เฉียวชุยเราไปกัน
เฮ้ยเด็กสองคนนั้นไปไหนแล้ว แวบเดียวก็ไม่เห็นแล้วเนี่ยพิงเอ๋อเอ้ย บ้าจริงเสวียนหยวนห้าวหลายใจนั่นนี่เขาข้ามภพมาด้วย หยวนห้าวผู้ชายแห่งซวย ไปไหนก็เจอแต่เจ้า
บังอาจใครกันเสียมารยาทกล้าชนรัชทายาท
รัชทายาท <laughs> งานเข้า
รัชทายาทนั่นนา
แย่แล้วเข้าใจผิดใหญ่แล้วพบที่ข้าข้ามมาโรเออกับหยวนห้าวชื่อเดียวกับชาติก่อน
ช่างเถอะวันนี้วันเกิดเสด็จพ่อหลีกเลี่ยงหายนะ ไปบอกเฉิงเฟิงพอเก็บของเสร็จให้ไปพบกับเสด็จพ่อ
พะยะค่ะ
พี่เหมือนว่าท่านแม่จะหายไปแล้ว
นางโง่จะตายพวกเราแค่เดินเร็วนิดหน่อยก็ตามไม่ทันแล้ว
พี่ดูสิตรงโน้นเหมือนมีคนเลย
ไปดูกัน
เอ้ย
น้องพี่เป็นอะไรไหม
พี่ข้าไม่เป็นไร พี่ดีกับข้าจริงๆ
ท่านอ๋องพาเด็กสองคนนี้เข้ามาด้วย
คุณหนูรองถ้าหากกำจัดคุณหนูใหญ่ไม่ได้กำจัดเด็กสองคนนี้ท่านก็เป็นชายาเอกได้ไม่มีใครมาขวาง
นั่นใช่โอรสรัชทายาทไหม เฉียวช่วยเจ้ารู้นะว่าต้องทำยังไง
คุณหนูรองเฉียวช่วยจัดการให้เอง
เด็กสองคนนี้ไปไหนกันแน่นะ วังหลวงดูท่าพวกเขาไม่เคยมา ถ้าหากไปชนใครเข้า จะต้องจบเหตุแน่เลยพิงเอ๋อ
บังอาจทำร้ายโอรสรัชทายาท วอนโดนตี
พวกเราไม่ได้ผลักเขา
ยังกล้าโกหก
พวกเราไม่ได้โกหกนะ
สมเป็นลูกของผู้หญิงป่าเถื่อน ไม่มีมารยาทเช่นนี้ในเมื่อแม่ของพวกเจ้าไม่สอนมารยาทเช่นนั้นข้าจะสอนให้เอง
อย่านะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ็บขนาดนี้กลับช่วยบังแทนเรา
ท่านแม่เราไม่ได้ผลักเฉิงเฟิงจริง
ๆแม้แต่เด็กก็ไม่ละเว้น
เจ้าเป็นใครกัน ข้ากำลังสั่งสอนพวกเขาอยู่เจ้ากล้ามาขัดข้า
เจ้านี่เอง
จำข้าไม่ได้
ข้าน่ะ ไม่มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว
เสด็จพ่อต่อไปลูกจะมาบ่อยๆ
เสด็จพ่อท่านน่ะก็รักแต่เจ้าสามนะ
เจ้าสามชายาเจ้าทำไมถึงไม่มากับเจ้าด้วย
นางมาด้วยอยู่ในสวนด้านหลังจะไปเรียกมาเดี๋ยวนี้
แย่แล้วแย่แล้วองค์ชายเฉิงเฟิงถูกผลักตกน้ำ
เฉิงเฟิงเหรอ
ใครบังอาจขนาดนี้กล้าก่อเรื่องในวันเกิดของข้า
หลิวกงกงเจ้ามองข้าทำไม
ท่านอ๋องคนที่ผลักก็คือ โอรสธิดาของท่าน
พาข้าไปเดี๋ยวนี้
เจ้าเป็นใครกันทำไมถึงลงจากรถม้าของอ๋องหมิงได้
ลงมาจากรถม้าของพี่หมิงเหรอ
ข้าคือชายาของอ๋องหมิง ก็ต้องลงมาจากรถของเขา
เจ้าว่าไงนะเจ้าคือหนานเซี่ยเวย หนานเซี่ยเวยอ้วนขนาดนั้นจะผอมแบบนี้ได้ยังไง
เจ้าเป็นพระชายาแล้วยังไง พี่หมิงไม่ได้สนใจเจ้านี่ อีกอย่างคนที่พวกเขาทำร้ายคือโอรสราชทายาทฮ่องเต้ทำผิดโทษเท่าสามัญชนหนานเซี่ยเวยไม่ใช่ว่าเจ้าไม่เข้าใจหรอกนะ
แม่ขอถามหน่อยพวกเจ้าผลักเขาหรือเปล่า
พวกเราเปล่าผลักท่านเชื่อไหมล่ะ
ข้าเชื่อลูกของข้า เขาว่าไม่ได้ผลักก็แปลว่าไม่ได้ผลัก
ไม่ใช่พวกเขาหรือจะว่าเฉิงเฟิงโกหก เฉิงเฟิง บอกอามาสิ พวกเขาผลักเจ้าใช่ไหม
ข้าก็ไม่รู้ข้านั่งยองๆอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนผลักข้าข้าก็ตกลงไปตอนที่ดิ้นรนก็เห็นพวกเขาตะโกนให้คนช่วยอยู่ริมสระแล้ว
ไม่ใช่นะตอนที่พวกเรามาก็เห็นมีคนผลักลงไปแล้วข้าไม่เห็นนะ พอข้าเข้ามาข้าก็มาเรียกให้คนช่วย
ยังจะกล้าโกหก พี่ใหญ่แม้จะเป็นพี่น้องกันแต่ว่าข้าคงต้องพูดอะไรบ้างแล้วล่ะ ปกติท่านสอนลูกแบบนี้เหรอโกหกเป็นนิสัย
เจ้า
ยังไม่บอกความจริงใช่ไหม งั้นวันนี้ข้าจะสอนมารยาทพวกเจ้า เข้ามา พาหนานเซี่ยไว้ออกไป
จะทำอะไร
โบยเด็กพวกนี้จนกว่าเด็กสองคนนี้จะพูดความจริง
มีอะไรมาลงที่ข้าเด็กบริสุทธิ์นะ
นางเปลี่ยนไปจริงๆ
ได้สิ งั้นก็โบยพร้อมกัน
ท่านแม่ ท่านแม่
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
มาได้สักที
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ถวายบังคมเสด็จพ่อ
ถวายบังคมเสด็จปู่
ตามสบาย
เฉิงเฟิง เกิดอะไรขึ้น
ท่านพ่อมีคนผลักข้าจากทางด้านหลังจนตกน้ำที่ข้าเห็นคือพวกเขาสองคนท่านอาจัดการแทนข้าคือ
บังอาจเป็นเพียงแค่เด็กทำไมชั่วร้ายเช่นนี้ร้ายชีวิตคน
ไม่ใช่ องค์ชายเฉิงเฟิงเมื่อครู่ท่านไม่ได้ตรัสเช่นนี้ท่านบอกมีคนผลักท่านท่านอยู่ในสระน้ำเห็นพิงเอ๋อกับเคอเคออยู่บนฝั่ง
พี่ใหญ่มันแตกต่างกันหรือไง
นั่นสิ ข้าพเจ้ากำลังแถอยู่
เจ้าเป็นใครกันทำไมข้าไม่เคยเห็นเจ้ามา
ฝ่าบาท หม่อมฉันหนานเซี่ยเวย
นางเป็นภรรยาอ้วนของเจ้าสามเหรอ
หนิงหนิง ผิงเอ๋อกับเขอเขอเป็นลูกข้าทำไมพวกเจ้าถึงรีบใส่ความลูกกับเมียข้า เสด็จพ่อ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กหากเป็นลูกชายของลูกทำจริงลูกจะไม่พูดสักคำแต่ลูกรู้สึกว่า เรื่องนี้มีคนจงใจทำลองให้พระชายาวิเคราะห์
ได้ข้าจะให้โอกาสเจ้าครั้งหนึ่งหากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ข้าจะให้องค์หญิงขอโทษเจ้า ถ้าหากพิสูจน์ไม่ได้เช่นนั้นฮ่องเต้ทำผิด โทษเท่าสามัญชนเลี่ยงโทษประหารไม่ได้มีชีวิตยากจะหนี
เพคะ
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ ลูกจะรับผิดแทนลูกเมีย
ผิงเอ๋อแม่จะต้องช่วยเจ้าให้ได้ แต่ก่อนถึงตอนนั้นเจ้าต้องบอกแม่ถึงรายละเอียดตอนที่เห็นองค์ชายเฉิงเฟิง ห้ามปล่อยไปโดยเด็ดขาด
เราเดินอยู่ข้างๆสระน้ำเห็นมีคนนั่งยองๆตรงนั้น
พี่ดูสิ ตรงโน้นเหมือนมีคนเลย
ไปดูกัน
ช่วยด้วยเร็วๆเข้า
ช่วยด้วยเร็วๆเข้า
เฉิงเฟิง รีบไปช่วยเร็วเข้า พวกเจ้าจะทำอะไร
ข้ารู้แล้ว องค์ชายเฉิงเฟิงท่านก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นให้ข้าฟังอีกรอบ
ข้านั่งยองๆอยู่รู้สึกว่ามีคนมาผลักข้าจนข้าตกลงไป
ช่วยด้วยเร็วๆเข้า
ช่วยด้วยเร็วๆเข้ามีคนตกน้ำตอนตะเกียกตะกายก็เห็นทั้งสองคนตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ที่ริมสระ
มีคนตกน้ำ
นานเซี่ยเวยคำให้การของทั้งสองคนไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์
องค์หญิงรู้ได้ยังไง ว่าไม่มีคนอื่นอยู่ในเหตุการณ์
จะหมายความว่ายังไง ยังจะมีคนอื่นอยู่อีกเหรอ
มี ต้องมีแน่ คนคนนั้นก็คือ นาง
พี่ใหญ่ ต่อให้หาฆาตกรไม่เจอจะมาชี้เป้าเอาตามใจชอบไม่ได้นะจริงสิ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนเป็นคนในวังจะขัดแย้งไม่ได้เฉียวช่วยเป็นสาวใช้ของข้าเจ้าไม่ควรใส่ร้ายนาง
ถูกต้องเฉียวช่วยตามหลังโหรเอ๋อมาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
พระชายาหมิง ทำไมถึงมั่นใจนักว่าเป็นเฉียวชุย ชีวิตของผู้บริสุทธิ์ก็สำคัญนะ
ฝ่าบาทหม่อมฉันเจอหลักฐานแล้ว คนนั้นก็คือเสี่ยวชุย
พระชายาหมิงพวกเขาไม่มีใครเชื่อเจ้า เจ้าเองก็ควรให้เหตุผลกับข้า
อันดับแรก ที่ผิงเอ๋อพูดเมื่อครู่ทุกคนก็ได้ยินแล้วคำขององค์ชายเฉิงเฟิงยังพิสูจน์ว่าลูกข้าไม่ได้โกหกเจ้านานโรเอ๋อหุบปากไปข้ายังพูดไม่จบเดี๋ยวเจ้าค่อยพูดริมน้ำเปียกแฉะดินชุ่มชื้นดังนั้นตัวของลูกข้ากับเท้าจึงเปื้อนดิน ซึ่งพิสูจน์คำให้การของเขาองค์ชายเฉิงเฟิงยังว่า ตอนที่อยู่ในสระเห็นผิงเอ๋อตะโกนให้คนช่วย
ใช่แล้ว พูดแบบนี้ก็พอมีเหตุผล
องค์หญิง งั้นขอถามว่าใครกัน ที่ช่วยเฉิงเฟิงขึ้นมา
เขา พี่ใหญ่มันสำคัญด้วยเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ริมน้ำเปียกแฉะเท้าของทุกคนที่เข้าใกล้ล้วนเปื้อนไปด้วยโคลนคนในเหตุการณ์นอกจากเท้าของลูกข้าองค์ชายเฉิงเฟิงก็ยังมีขันทีที่เพิ่งให้การช่วยเหลือเมื่อครู่นี้ ข้าจะต้องถามเจ้าโคลนบนรองเท้าของเจ้ามาจากไหนกัน
เพิ่งโดนโคลนมาเมื่อครู่
เมื่อครู่น่ะนานไหม เจ้าอยากจะไปช่วยพร้อมกับขันที หรือคือคนที่ทำและไม่ถูกจับได้กันแน่
คงไม่โดนจับได้หรอกมั้ง องค์หญิงท่านก็รู้ว่าเฉียวช่วยอยู่กับพวกเราตลอดนะ
ไม่ใช่ เฉียวช่วยไม่ได้อยู่กับพวกเราตลอดนางตามมาทีหลัง
ดูเหมือนองค์หญิงจะไม่เลอะเทอะขนาดนั้น
เสี่ยวชุย ยังไม่ยอมพูดความจริงอีก
ฝ่าบาทบ่าวไม่ได้โกหกจริงๆ
เจ้ายอมรับตอนนี้ยังเว้นโทษประหารได้
ไม่ได้แม้ติดตามข้ามาหลายปีแต่หากหลุดความจริงไปไม่แน่ข้าอาจจะโดนด้วย พี่ใหญ่ สิ่งที่ท่านพูดก็แค่คาดเดาไม่แน่เฉียวช่วยอาจไม่ระวังไปโดนโคลนเข้า
ฝ่าบาทเมื่อกี้ผิงเอ๋อบอกว่าเห็นชายในชุดขันทีผลักองค์ชายเฉิงเฟิง หากเสี่ยวช่วยเปลี่ยนเป็นชุดขันทีในช่วงเวลาสั้นๆงั้นแสดงว่าชุดก็ยังน่าจะอยู่ใกล้ๆแค่เพิ่มกำลังคนออกค้นหาก็จะรู้ว่าใครเป็นคนทำ
เข้ามา ในหนึ่งลีไปค้นให้ข้าเดี๋ยวนี้
ช้าก่อน หลิวกงกง เจ้าพาคนไป
พะยะค่ะ ฝ่าบาทกระหม่อมพบชุดนี้ซ่อนอยู่ในภูเขาเทียมด้านหลังพะยะค่ะมีโคลนอยู่บนชายผ้าด้วย โทษ แต่บงการเจ้าอยู่เบื้องหลัง
ฝ่าบาทบ่าวผิดไปแล้วบ่าวผิดไปแล้วเพคะบ่าวสมควรตาย
ตอนนี้ยอมรับแล้วเหรอ
ที่จวนอ๋องหมิงบ่าวกับพระชายาเคยทะเลาะกันเป็นเพราะบ่าวสับสนเลอะเลือนไปชั่วขณะฝ่าบาททรงไว้ชีวิตบ่าวด้วย
ยังกล้ามาขอชีวิต ถ้าไม่ใช่พระชายาหมิงยืนยันความบริสุทธิ์คนที่ถูกใส่ร้ายคือจวนอ๋องหมิงเข้ามาลากนางออกไปเลือกวันไต่สวน
ไว้ชีวิตบ่าวด้วยฝ่าบาท คุณหนูรองช่วยบ่าวด้วยบ่าวฟังคำ
เฉียวช่วยเจ้าทำผิดเอง ถ้าช่วยเจ้าไม่ได้ครอบครัวของเจ้าข้าจะดูแลให้อย่างดี
กล้าใช้ครอบครัวมาขู่ข้า คุณหนูรอง คุณหนูรองคุณหนูรอง
พอแล้วเอะอะโวยวาย ทำเอาข้าเวียนหัว รีบพาเฉิงเฟิงกลับไปเปลี่ยนชุดดื่มน้ำขิงหน่อย
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
พระชายาหมิง
เพคะ
ลำบากเจ้าแล้วเพื่อชดเชยความผิดพลาดขององค์หญิงข้ามอบทองคำให้ 2,000 ชั่งเป็นไง
ได้เพคะได้ ได้เพคะได้
เจ้าสาม พาพระชายาเจ้ากลับไปเปลี่ยนชุดทายาให้สักหน่อยข้าจะรอที่ตำหนักใหญ่
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
หนิงเอ๋อ เจ้าไปกับข้า
ท่านอ๋องค่ะ
ท่านพ่อท่านแม่เลือดออกท่านรีบอุ้มนางแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรแผลนิดเดียวข้าเดินเองได้ โอ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
นางบ้าฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บสักนิด โอ้ย เซียนหยวนหมิงจะฆ่าคนเหรอ
ไม่เจ็บไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยท่านจะเข้าใจอะไร นี่เรียกว่า ความแกร่งที่สุดของผู้หญิงตั้งแต่หัวจรดเท้าปากแข็งที่สุด โอ้ยค่อยๆสิโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ท่าน โอ้ยท่านเป่าแล้วข้าจะกระเจี้ยแต่บ้านี่เห็นว่าข้าหน้าตาดีก็หน่อยก็กลับมายั่วยวนอย่างโจ่งแจ้ง
กลัวข้าเหรอ
ฮะ เอ้ยข้าขอเตือนท่านอยู่ให้ห่างๆข้าหน่อยไม่งั้นข้าจะ